ค่ะก็จะต้องมีการช่วยกันนะคะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนากันต่อไปค่ะมาปิดท้ายในช่วงนี้นะคะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะมีการจัดโครงการการเลือกตั้งทีมสภานักเรียนประจำปี 2558 นะคะเพื่อร่วมปลูกฝังให้เด็กและก็เยาวชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั้นรู้รักสามัคคีสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แห่งชาติค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนะคะที่ได้มอบหมายให้นักเรียนในโรงเรียนในสังกัดได้จัดโครงการเลือกตั้งทีมสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2558 ทั้งนี้ก็อยากจะปลูกฝังให้เด็กและก็เยาวชนไทยในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะรู้รักสามัคคีสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แห่งชาติโดยในช่วงเช้าวันนี้ทางโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนำโดยนายไพรัตน์ อินริรายนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้นำคณะครูนักเรียนในทุกระดับชั้นร่วมกันจัดกิจกรรมการเลือกตั้งทีมสภานักเรียนประจำปี 2558 ขึ้นเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานค่ะตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนดและก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนนั้นเข้าใจในเรื่องของระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยให้เห็นคุณค่าในการใช้สิทธิการเลือกตั้งแล้วก็ให้เด็กได้เกิดความตระหนักมีจิตสำนึกในการนำเอากระบวนการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยไปใช้ในโรงเรียนและก็ชีวิตประจำวันในฐานะพลเมืองที่ดีในสังคมและก็จะช่วยกันสร้างประชาธิปไตยให้ดียิ่งขึ้นซึ่งนักเรียนก็จะสามารถเข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของตนเองนะคะเห็นคุณค่าในจิตสำนึกของสิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตยสามารถใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยค่ะในการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณภาพแล้วก็ให้เด็กนั้นได้รู้จักถึงความเสมอภาคมากยิ่งขึ้นค่ะ